สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาประจำปีการศึกษา 2558 เป็นวันแรก วันนี้เวลา 12:45 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาประจำปีการศึกษา 2558 ณ มหาวิทยาลัยบูรพา ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี เป็นวันแรก โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ วิทยาลัยพาณิชยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา คณะแพทยศาสตร์ คณะการจัดการและการท่องเที่ยว คณะศิลปกรรมศาสตร์ และวิทยาลัยวิจัย และวิทยาการปัญญา ทั้งในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมจำนวน 3,691 คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าบัณฑิตทั้งหลายนับว่าเป็นผู้ทรงความรู้อย่างลึกซึ้งในสาขาวิชาที่สำเร็จการศึกษาและพร้อมที่จะนำความรู้ไปใช้ประกอบวิชาชีพตามแนวที่ถนัดเพื่อให้ได้รับความสำเร็จในกิจการงาน วันนี้จึงอยากจะพูดกับทุกท่านเรื่องคุณสมบัติ 3 ประการที่ส่งเสริมให้คนเราสามารถปฏิบัติงานจนบรรลุถึงความสำเร็จได้อย่างแท้จริง คุณสมบัติประการแรกคือความใฝ่รู้ใฝ่เรียนอยู่เสมอตลอดชีวิตเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถให้สูงขึ้นและให้ก้าวทันความเปลี่ยนแปลงต่างๆจะได้มีศักยภาพที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ประการที่ 2 คือการยึดมั่นในคุณธรรมและจริยธรรมของวิชาชีพที่จะกำกับประคับประคองตนให้ประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีที่ถูกต้องที่เป็นประโยชน์แท้อันจะช่วยให้งานสำเร็จผลเป็นความดีความเจริญทั้งแก่ตนเองและส่วนรวม ประการที่ 3 คือการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเป็นมิตรไมตรีกับเพื่อนร่วมงานทุกฝ่ายทุกระดับจะได้สามารถร่วมมือประสานงานกันได้อย่างราบรื่นแน่นแฟ้นซึ่งอำนวยผลโดยตรงต่อความสำเร็จของงาน หากบัณฑิตพิจารณาให้ดีก็จะเห็นจริงว่านอกเหนือจากความรู้ที่แต่ละคนได้รับจากการศึกษาคุณสมบัติทั้ง 3 ประการนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้โดยแท้จึงขอให้ทุกคนเร่งสร้างสมอบรมคุณสมบัติทั้งนั้นให้เกิดมีขึ้นในตนโดยครบถ้วนสมบูรณ์
ต้องที่เป็นไปร่วมมือประสานงานกันได้อย่างราบรื่นแน่นแฟ้นจริงว่านอกเหนือ